วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วนะจ๊ะกำลังจัดร้านกันอยู่นะตอนนี้กำลังขึ้นป้ายแล้วคือไม่มีงานไหนไม่มีปัญหา อันนี้ก็คือมีปัญหาเพราะว่าคานมันรับน้ำหนักไม่ได้เราต้องแก้โดยใช้เชือกคล้องบนคานข้างบนตรงนู้นแล้วก็ห้อยป้ายลงมาโอ้ my god ทุกสิ่งอย่างคือการแก้ไขการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าปวดหัวน้องๆทีมงานก็กำลังช่วยกันทำกันอย่างขมักเขม้นไม่เป็นสถาปนิกแต่ตอนนี้เป็นสถาปนึกกันอยู่ค่ะนึกแต่นึกไม่ออกก็เลยทำกระทงไปก่อนร้านค้าก็เข้ามากันเยอะมากๆแล้วกำลังทยอยมากันนะล่าสุดมีพี่ให้ยืมนั่งร้านนะคะคือแบบถ้าไม่มีนั่งร้านก็จะทำยากนิดนึงอันนี้พี่เขาเอานั่งร้านมาก็เลยง่ายโชคดีมากขอบคุณร้านพี่ไก่ทอดหาดใหญ่ด้วยนะคะใช่ร้านพี่ไก่ทอดหาดใหญ่ให้ยืมมา กว่าจะได้แต่ละร้านไม่ใช่เรื่องง่ายนะจ๊ะบอกก่อนปัญหามาทุกวันทุกรอบในการทำร้านก็คือที่จริงอ่ะมันจะต้องมีป้ายบนทีวีอีกอันหนึ่งเลยต้องเลื่อนป้ายใหญ่ขึ้นไปอีกเพื่อที่จะให้ติดป้ายได้โอ้หัวจะปวด จบไปอีกหนึ่งวันมาถึงวันนี้ก็ทำวันนี้เลยนะคะตอนนี้ก็ 70% เหลืองานไฟงานระบบเหนื่อยเหนาเอาการฝากพี่น้องชาวหาดใหญ่ชาวใต้จังหวัดใกล้เคียงนะคะฝากร้านแม่อรพรรณไว้ด้วยนะคะตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 17 สิงหาคมอยู่โซน OR นะคะเรียกได้ว่าเป็นโซนเปิดใหม่ของงานนี้เลยให้มองเข้าซอยมาถ้าคุณไม่ดูในซอยอาจจะพลาดร้านเด็ดๆไปหลายร้านเลยทีเดียวนะของเด็ดมันต้องอยู่ในซอยนี่นะคะมาแบบเต็มคาราเบลใหญ่มากวันนี้ก็กลับบ้านนอนตอนนี้ก็เกือบเที่ยงคืนแล้วให้น้องๆไปพักผ่อนแล้วก็พรุ่งนี้ให้ตื่นสายให้ชาร์จพลังให้เต็มที่หน่อยแล้วก็มาลุยกันต่อโอเคพรุ่งนี้มีประชุมด้วยโอเคค่ะ